ไมล์จักรยาน Garmin ผมตั้งค่าหน้าจอยังไง ไปดูกันครับผม
นะครับก็คือรถผมมี power meter นะครับ power meter คือเป็นตัวอุปกรณ์ที่วัดกำลังวัตต์ของเรานะว่าเราออกแรงเท่าไหร่นะครับ มันจะมีผลแบบตรงๆเลยนะ ก็คือออกแรงเท่านี้มันก็จะได้ได้ค่าเท่านี้นะครับ มันก็จะมีความแน่นอนในการฝึกซ้อมนะครับผม โอเคเนี่ยผมก็จะนะครับ อันแรกคือจะเป็นสามวินาทีเออสามสิบวินาทีนะครับ power ก็คือ มันจะเป็นค่าเฉลี่ย สามสิบ วินาทีที่เราออกแรงนะ คือถ้าเราเอาตัวเลขน้อยๆตรงเนี้ยเป็นแบบพวกหนึ่งวิหรือว่าค่า real time มันจะค่ามันจะขึ้นขึ้นลงลงมันมันจะแบบ มันจะแบบวิ่งตลอดมันจะไม่นิ่งนะ ผมก็เลยให้มันคำนวณเอาสามสิบวินาทีนะ จะได้รู้ค่านิ่งๆนะครับ ประมาณช่วงนั้นนะครับ แล้วก็อันขวามือก็จะเป็น power zone นะ คือจะได้รู้ว่าเราปั่นอยู่โซนไหน เป็นโซนของ power นะ ไม่ใช่โซนหัวใจนะครับผม ถ้าลงมาตรงกลางอันนี้คือผมโฟกัสเป็นพิเศษคือให้มันใหญ่ๆนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ เอฟ ที พี นะ คือผมรู้ค่า เอฟ ที พี ผมใช่ไหม ผมก็จะมาแบ่งโซนวัตต์ได้ แล้วผมก็จะ ปั่น ผมจะรู้ว่าผมนะออกแรงอยู่โซนไหนนะ กี่เปอร์เซ็นต์ของ เอฟ ที พี นะ สมมติถ้าเราอยากปั่นหนักๆเลยแล้วก็ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟ ที พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แต่ถ้าอยากปั่นเบาๆโซนสองก็สัก สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับ คือเรา คือผมจะได้ผมจะดูในตัวตลอดนะ ตัวเนี้ยเป็นหลักเลยนะครับ ต่อไปคือ speed นี่ก็คือเอาไว้ดูความเร็วเล่นๆขำๆ ไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไร อันขวาคือ cadence นะรอบขานะครับ ก็จะ ดูนะว่าเราใช้รอบขาหนักหรือเบาอะไรยังไงนะครับ อันล่างเป็น average power ก็คือจะดูว่าการปั่นทั้งหมดของเราเนี่ยนะครับหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ย average power เท่าไหร่แล้วนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะได้ average power วันนี้สักประมาณสักร้อยหกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบ เราก็ปั่นไปประคองค่านี้ให้มันได้นะ เช่นถ้าเราปั่นปั่นเบาเกินไปค่ามันได้สักร้อยสี่สิบเราก็เร่งขึ้นมาอีกให้มันอยู่ในโซนร้อยหกสิบนะ หรือเราปั่นหนักเกินไปเราว่าเออมันจะเหนื่อยล้าเกิน เราก็เบาลงมาให้มันอยู่ในเกณฑ์ร้อยหกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ สุดท้ายคือ เอช อาร์ zone นะ อันนี้คือผมผมจะไม่ดูเป็นตัวเลข เอช อาร์ โดยตรงนะ เพราะว่าผมขี้เกียจมาคิดว่ามันโซนไหนวะ ก็เลยให้มันคำนวณมาเลยว่าโซนอะไร อันนี้คือจะดูแค่ประกอบแบบ ประกอบกับวัตต์เฉยๆนะ คือผมดูวัตต์เป็นหลักนะ วัตต์โซนห้าโซนหกก็คือก็คือโซนหกนะโซนโซน heart rate เนี่ยคือมันอยู่โซนไหนก็ ก็ก็ช่าง แต่ว่าคือจะดูว่ามันแตะโซนห้าหรือเปล่า ถ้าแตะโซนห้าคือดูว่าอย่าแตะโซนห้านาน เราก็จะ เราถ้าถ้าแตะโซนห้านานเราก็จะเบานะครับผม แต่ถ้ามันยังโซนสี่โซนสามมันก็ไปเรื่อยๆช่างมันนะครับ เอาตามวัตต์ของ power เป็นหลักนะครับ โอเคสวัสดีครับ